สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่PLAมาพาMOของเล่นที่มีเรื่องเล่าครับ กับใน EP นี้ผมจะรีวิวเจ้ากล่องนี้ครับ Mortal Mind Cybuster Possession Version จาก CCS Toys ครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณ Gunpla Supreme ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ CCS Toys ที่สนับสนุนการรีวิวในครั้งนี้ด้วยนะครับ และเรื่องราวความเป็นมาของของเล่นชิ้นนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามรับชมกันในPLAมาพาMOวิดีโอรีวิวกันได้เลยครับ
ไซบัสเตอร์ตัวละครต้นฉบับจากเกม RPG วางแผนการรบที่มีอายุยาวนานกว่า 30 ปี อย่าง Super Robot Wars หรือ Super Robot Taisen ในภาษาญี่ปุ่น โดยไซบัสเตอร์หรือชื่อเต็มๆว่ามาโซคิชินไซบัสเตอร์เป็นตัวละครหุ่นยนต์จากมาโซคิชินซีรีส์ที่เป็นเรื่องราวต้นฉบับของแบรนด์เพสโตผู้ผลิตเกม Super Robot Wars โดยไซบัสเตอร์ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Super Robot Taisen 2 บนเครื่อง Famicom ในปี 2534 โดยเป็นการเข้ามาทดแทนตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง Aura Battler Danbai หลังจากที่เกิดปัญหาระหว่างการพัฒนาเกม โดยไซบัสเตอร์เกิดจากการออกแบบของคุณจุนิชิมุริยะ mechanic design ประจำแฟรนไชส์นี้ครับ ซึ่งผลงานอีกหนึ่งชิ้นของคุณจุนิชิมุริยะที่แฟนๆเกมนี้น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีคือวาชิโรเน่ครับสำหรับชื่อของหุ่นตัวนี้เกิดจากการผสมคำสองคำเข้าด้วยกัน เริ่มจากคำว่ามาโซคิที่แปลว่าจักรกลอสูรรวมกับคำว่าชินที่แปลว่าเทพเจ้ากลายเป็นคำว่ามาโซคิชินที่แปลว่าจักรกลเทพอสูรส่วนคำว่าไซบัสเตอร์ก็มาจากการรวมภาษาอังกฤษคำว่าไซเบอร์และ bastard เข้าด้วยกัน โดยชื่อเต็มๆในภาษาอังกฤษคือมาโซคิชิน The Lord of Elemental ด้วยลักษณะเด่นของไซบัสเตอร์คือการใช้เวทมนต์ธาตุลมเป็นอาวุธนั่นเองครับหลังจากที่เปิดตัวในเกม Super Robot War ไซบัสเตอร์ได้ถูกนำไปผลิตเป็นแอนิเมชันฉายทางโทรทัศน์ในปี 2542 มีจำนวนทั้งหมด 26 ตอน และทางผู้พัฒนาเกมก็ได้นำไซบัสเตอร์รวมกับตัวละครต้นฉบับตัวอื่นๆจากทางแบรนด์เพสโตนำมาสร้างเป็นเกม Super Robot War Original Generation ตั้งแต่ปี 2546 และต่อด้วยแอนิเมชัน Super Robot War Original Generation อีก 3 เรื่องครับ และไซบัสเตอร์ก็ยังเป็นตัวละครต้นฉบับของเกมที่ยังปรากฏตัวมาตลอดจนถึงปัจจุบันอีกด้วยครับและสำหรับ Cybuster Possession Version มาจากเนื้อเรื่องในเกมที่เทพแห่งลมได้เข้ามาอยู่ในตัวของ Cybuster ครับคำว่า Possession แปลตรงตัวว่าการเข้าครอบครองหรือการสิงสู่ แต่ในกรณีของ Cybuster ที่อัญเชิญเทพมา ในที่นี้ก็น่าจะเรียกว่าเป็นการประทับร่างมากกว่าครับ จบจากเรื่องราวคร่าวๆของ Cybuster กันแล้ว เรามาดูที่ตัวงานกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากกล่องก่อนเลย โดยภายนอกของกล่องก็จะเป็นไปตามสไตล์ของ CCS Toys ด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นภาพวาดลายเส้นของตัวหุ่น Cybuster ด้านหลังก็จะเป็นคำว่า Mortal Mind ที่เป็นชื่อของซีรีส์นี้ พร้อมทั้งตราเวทมนต์และชื่อของ Cybuster ส่วนด้านข้างก็จะเป็นคำเตือนต่างๆ ตามสไตล์ของ CCS Toys ครับ โดยกล่องที่ผมได้มานั้นก็สำหรับให้ยูทูบเบอร์เพื่อจะนำไปรีวิวนั่นเองครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอปกในที่ใช้ภาพของงานจริงมาเป็นภาพปก ส่วนด้านหลังก็จะเป็นภาพวาดที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้มาตลอดครับ เปิดมาก็จะมีถาดแยกออกมาให้ชัดเจน โดยฐานแรกจะเป็นตัวหุ่นและฐาน ส่วนถาดที่เหลือก็จะเป็นอาวุธ ชิ้นเกราะ และ High Familiar ตามลำดับครับ ทีนี้ก็มาประกอบเป็นร่างปกติกันก่อน เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ แนะนำว่าให้ดูคู่มือเสมอก่อนประกอบนะครับ สำหรับเรื่องที่น่าทึ่งของงานชิ้นนี้ก็คือ ใช้การประกอบชิ้นส่วนด้วยแม่เหล็กเยอะมาก อย่างการประกอบที่ส่วนหัวเนี่ยผมประทับใจมาก การกระจายน้ำหนักของตัวหุ่นก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี น้ำหนักลงที่ขาชัดเจนครับ ในส่วนของจุดขยับก็ทำออกมาได้ดี แข็งแรงตามมาตรฐานของ CCS Toys เหมือนงานก่อนๆ อะไรที่ควรจะเป็นโลหะเพื่อความแข็งแรงก็ทำออกมาเป็นโลหะครับ จุดที่ต้องระวังในระหว่างการประกอบก็คือ มีชิ้นส่วนที่แหลมและบางอยู่เยอะ ใครที่ไม่ระวังก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในตัวหุ่นได้ครับ แถมยังมีชิ้นส่วนซีคลิปด้วย ถึงจะแข็งแรงก็ตาม แต่ก็ต้องระวังให้มากในระหว่างการประกอบหรือจับโพสท่า ต่อมาก็ในส่วนของการเปลี่ยนร่างนะครับ จากร่าง Possession ปกติ ก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนเป็น Laplace Demon Mode ด้วย เริ่มต้นจากการถอดส่วนแขนออกมาก่อน แล้วค่อยๆจับชิ้นส่วนแยกออกมา ถอดชิ้นปิดตรงกลางออกก็เห็นเป็นชิ้นส่วนใสสีเขียวนะครับ ชิ้นส่วนนี้เป็นสวิตช์กดแล้วมีไฟด้วย ส่วนของหัวไหล่ที่เป็นจุดเด่นของร่างนี้ เริ่มจากค่อยๆ ดึงเกราะหัวไหล่ออกมาก่อน ชิ้นส่วนอื่นก็จะตามออกมาเองครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเติมชิ้นสีฟ้าเข้าไป ชิ้นส่วนพวกนี้มีจุดเชื่อมต่อเป็นแม่เหล็กทั้งหมด ติดง่ายครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนก็อยู่ในส่วนของขา ก็ต้องงัดชิ้นส่วนเก่าออกมาก่อนนะครับ ถึงจะใส่ชิ้นสีฟ้าเข้าไปได้ ในกล่องก็ให้ตัวงัดมาด้วยนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นผมที่สามารถเลือกตั้งโชว์ได้ร่างเดียว ผมก็คงจะเลือกร่างนี้มาตั้งโชว์ครับ เพราะแค่ยืนถือดาบเฉยๆก็ทั้งสวยและอลังการแล้วครับสำหรับในส่วนสุดท้ายในการเปลี่ยนร่างเป็นไซเบิร์ดวิธีการก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่ทำตามคู่มือ แต่แนะนำว่าให้ถอดส่วนเกราะและส่วนปีกทั้งหลายออกมาก่อน จะเปลี่ยนร่างได้สบายขึ้นเยอะครับ ในร่างไซเบิร์ดนี้เราก็จะได้เห็นการทำงานอีกอย่างหนึ่งของขาของตัวไซบัสเตอร์ครับ ที่เริ่มต้นจากการเลื่อนเกราะขาลงไป เราจะสามารถดัดขาออกมาให้เป็นเหมือนในร่างไซเบิร์ดได้ครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ สวยไปอีกแบบ และสำหรับ High Familiar ยานรบคู่หูและผู้ช่วยของ Cybuster ทาง CCS Toys ก็มีมาให้เป็นแบบสำเร็จรูป มีจุดขยับเล็กน้อย มาพร้อมกับฐานและเอฟเฟกต์ครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของอาวุธก็มีแค่ดาบหรือ Discutter Kyo ที่ทำออกมาได้ดีมีรายละเอียดเยอะแต่น้ำหนักเบา วิธีการใส่ก็ง่ายๆครับ แค่ถอดส่วนของด้ามดาบออกมา เอามือสำหรับจับดาบเข้าไปใส่ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ด้วยน้ำหนักและชิ้นส่วนแหลมที่เยอะ ยังไงผมก็แนะนำให้วางอยู่บนฐานเสมอครับ เพื่อความไม่ประมาทพอพูดถึงฐานนี่ก็เป็นครั้งแรกของค่ายนี้ที่ทำฐานไฟครับ ส่วนไฟก็จะมีอยู่ 2 ระบบ คือแบบเปิดค้างและแบบค่อยๆกระพริบไฟอย่างช้าๆ พอพูดถึงในเรื่องการจับขยับโพสท่า หุ่นตัวนี้ก็มีข้อจำกัดตามดีไซน์ของตัวหุ่นครับ เทียบขนาดกับพลาสติกคิทจากค่ายบันได ขนาด 1:1 กันพาคุง Entry Grade ขนาด 1:144 RX 782 กันดั้ม Master Grade ขนาด 1:100 RX 782 กันดั้มเวอร์ชัน3.0 Perfect Grade ขนาด 1:60 RX 782 กันดั้มเทียบขนาดกับโรโบโดชินเกตเตอร์วันจากทรีซีโร่ Fix Zero ขนาด 1:6 Ultraman Suit DLX Optimus Prime Transformer Bumblebee เทียบขนาดกับ DLX Optimus Prime Transformer Revenge of the Fallen โดยสรุปสำหรับ Mortal Mind Cybuster Possession Version จาก CCS Toys นั้น ก็ต้องบอกว่าทาง CCS Toys ก็ทำออกมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านรายละเอียดเทคโนโลยีและลูกเล่นใหม่ๆ ที่ใส่เข้ามาให้ตัวงานแบบเต็มที่มาก ในส่วนของข้อควรระวังก็ยังเป็นเช่นเดิมเหมือนงานทุกชิ้นของค่ายนี้ ก็คือขอให้ระวังเรื่องจุดแหลมจุดคม ก็ควรวางให้พ้นมือเด็กครับ อีกทั้งในเรื่องของซีคลิปถึงแม้ว่าเขาจะทำออกมาแข็งแรงแล้ว แต่ด้วยความที่เป็นพลาสติกก็แนะนำว่าตอนประกอบให้ใช้ความระวังมากเป็นพิเศษครับสำหรับจุดนี้ผมเองก็ยังตื่นเต้นทั้งตอนประกอบและตอนถอดเก็บเลย สุดท้ายสำหรับใครที่เก็บซีรีส์นี้มาตั้งแต่แรกขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะซีรีส์นี้ที่ทำออกมาแล้วและกำลังจะออกในอนาคต มีแต่ซูเปอร์โรบอทตัวดังๆ และเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลย ต่างจากค่ายอื่นๆที่รวมมาเป็นทีมไม่ได้สักที อันนี้บอกเลยว่าในฐานะคนที่เก็บซูเปอร์โรบอทของค่ายอื่นอย่างผมเนี่ยรู้สึกอิจฉาเลยครับ
ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Mortal Mind Cybuster Possession Version จาก CCS Toys ครับ หวังว่าวิดีโอรีวิวนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้ออยู่นะครับ สุดท้ายขอขอบคุณ Gunpla Supreme ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ CCS Toys ที่ส่งของชิ้นนี้มาให้ผมรีวิวด้วยนะครับ หากสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกับทาง Gunpla Supreme ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวใน EP ถัดไป PLAมาพาMO จะพาไปเจอกับอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ